สวัสดีครับ ผมอูณัฐกรฟูเจริญนะครับ เว็บไซต์ Yourkoishouse นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบชุดกรอง biosmart นะครับ ตัวที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ก็คือรุ่น 14,000 นะครับ วิธีการติดตั้งจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แต่ตัวที่โชว์วันนี้คือรุ่น 14,000 จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ เรามาดูชิ้นส่วนต่างๆที่เขาแถมให้มาในชุดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่คือถังกรองนะครับ ทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในนี้แล้ว อันนี้คือ หางปลาไหลนะครับที่เอาไว้ต่อท่อ สายยางเข้ากับระบบนะครับ อันนี้คือเข็มขัดรัดสายยางนะครับ นี่คือ O-ring นะฮะเขาแถมให้นี่คือในถุงที่เขาแถมให้จะมีเท่านี้เลยนะครับ ทุกชุดจะมีสายยางให้นะครับ ก็คือสายยางนี้เกรดดีมากเลยนะครับ แข็งนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ของโอเซอร์แท้เลยนะครับ ทนทานมาก ปั๊มน้ำเขาให้สายไฟยาวสุดๆฮะน่าจะประมาณ10 เมตร สายไฟกันน้ำอย่างดี ทนมากนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เราเลือก หางปลาไหลชุดนี้นะครับ ชุดที่มี วงแหวนนี่นะครับสอดแบบนี้ แล้วเราก็เอาโอริงชิ้นหนึ่งใส่เข้าไป ครับ ใส่ให้ สุดนะครับ แล้วก็หมุนเข้ากับรูนี้ นี่นะครับ มุมนี้เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับ พร้อมที่จะเอาสายยางที่เขาแถมให้สวมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปจุดต่อไปครับ ชิ้นต่อไปนะครับเลือกหางปลาไหลชิ้นนี้นะครับที่เป็นตัวเล็กสุด ครับเอามาใส่ปั๊มน้ำได้เลยครับตรงนี้ครับ หมุนเข้าไปเลย หมุนให้สุดเกลียว เท่านี้ครับ ไปนะครับ เตรียมสายยางนะครับ เลือกด้านหนึ่งและเอาเข็มขัดรัดสายยางสวม แล้วก็ใส่เข้าไปกับข้อต่อหางปลาไหลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสังเกตนิดนึง เนื่องจากสายยางเนี่ยเราสวมได้ถึง ปล้องที่2นะครับข้อที่2เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่ใช้ เราใช้เลื่อยตัดทิ้งเลยนะครับ รูน้ำเข้าจะได้กว้างขึ้นนะครับ สมมติเราตัดแล้วนะครับก็สวมสายยาง แล้วก็เข็มขัดรัดไขให้แน่นนะครับนี่นะฮะอันนี้ผมทำตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของสายยางนะครับ เราจะไปต่อกับปั๊มน้ำนะครับไปดูกัน หยิบ ปลายอีกด้านหนึ่งของสายยางนะครับทำเหมือนเดิมก็คือ สวมตัวเข็มขัดรัดสายยางแล้วก็ เอามาสวมกับตัวตรงนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะครับข้อต่อนี้เราไม่ใช้ใช้เลื่อยตัดทิ้งเลยครับ และสวมเข้าไปให้สุดนะครับให้สุดมาที่ข้อต่อนี้แล้วก็ใช้เข็มขัดนี้รัดเอาไว้นะครับ ให้ดูภาพประกอบนิดนึงนะครับ ลักษณะก็คือปั๊มน้ำจะอยู่ในน้ำนะครับ อันนี้คือพื้นที่ในน้ำถังกรองจะตั้งอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ วิธีทำงานคือปั๊มน้ำเนี่ยจะดูดน้ำที่มีเศษตะกอนเข้าไป ผ่านสายยางแบบตามลูกศรนี้นะครับ และส่งเข้าไปที่ถังกรอง น้ำจะเกิดการกรองอยู่ในถัง แล้วก็ปล่อยน้ำลงมา น้ำที่ปล่อยลงมาก็คือน้ำที่ใสสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูของจริงกันนะครับ ตามภาพตัวอย่างนี้นะครับ ดูของจริงกันก็คือปั๊มน้ำเนี่ยจุ่มอยู่ในน้ำนะสมมุติว่านี่คือพื้นที่น้ำอันนี้คือถังกรองนะครับ ปั๊มน้ำจุ่มในน้ำ น้ำจะดูด จากปั๊มน้ำส่งผ่านสายยาง แล้ววิ่งขึ้นไปที่ถังกรองจุดนี้นะครับ เหมือนกันกับภาพตัวอย่างนี้นะครับ ทำลักษณะเดียวกัน น้ำที่ กรองจบแล้วออกจากถังก็จะออกจากรูนี้นะครับ ที่เราจะส่งปล่อยน้ำตกลงเข้าไปที่บ่อปลาเป็นน้ำที่ใสสะอาดแล้วนะครับ